คันนี้ป้ายแดงผ่อนอยู่หมื่นสามมือสองคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน และไม่น่าเชื่อว่าราคานะวันนี้จะมาราคาแค่นี้เลยนะครับ กับรุ่นนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบห้า เมื่อก่อนรุ่นนี้ผมขายอยู่ สี่แสน กว่าณวันนี้ราคาเหลือแค่ สองแสน กลางๆและคันนี้ราคาดีที่สุดในตลาด หากใครกลัวว่ารถราคาถูกแล้วเนี่ยจะสภาพไม่ดี เดี๋ยวมาดูสภาพกันว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง คันนี้บอกเลยว่าสีของจริงๆอ่ะเต็มนะครับ รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ รถก็ดูไฮโซหรูหราดี แล้วยอดผ่อนเนี่ยประมาณ สี่ห้าพันเนี่ยต้องบอกเลยว่าแตกต่างกับมอไซค์นิดเดียว ถามหน่อยว่าถ้าเราขับมอไซค์อยู่ผ่อน สามสี่ พันเนี่ยขยับอีกสักพันนึงผ่อนคันนี้มันดีกว่าไหมคันนี้เป็น New Vios แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโฉมปี สองพันสิบสาม ที่เปลี่ยนมา คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า และถ้าใครกังวลนะครับว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้วยความตัดต่อกอไม้หรือเปล่า บอกเลยว่าที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรามีการรับประกันนะครับหากพบสิ่งที่บอกมานะครับเรายินซื้อคืนจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในเขาออกแบบเป็น two-tone นะครับก็จะใช้สีดำตัดด้วยสีเบจนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับถึงแม้จะปีลึกนิดนึงนะครับแต่บอกเลยว่าเขาใช้มาถนอมนะครับคอนโซลต่างๆเนี่ยจะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือขูดขีดใดทั้งสิ้นครับสภาพคอนโซลกลางเนี่ยดีมากนะครับสีเนี้ยยังเรียบร้อยอยู่เลยแล้วก็ไม่มีร่องรอยถลอกหรือการใช้งานที่แบบสมบุกสมบันรวมถึงเบาะเนี่ยเบาะนี่ก็เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยการขาดหรือใดทั้งสิ้นผ้าหลังคาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ถือว่าดีมากมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อย แต่ไม่มีขาดไม่มีขุยใดๆเลยคันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับเรามีรุ่นนี้ให้เลือกหลายคันเลยใครหารถผ่อนถูกนะครับต้องไม่พลาดนะ Vios เป็นรถที่บำรุงรักษาง่ายประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ราคาขายต่อก็ถือว่าดีด้วยใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้